เบื้องหลังเทคโนโลยีล้ำสมัยเหล่านี้คือมนุษย์ที่ต้องลงไปใต้น้ำ นักดำน้ำเชิงเทคนิคหรือ Technical Divers ต้องรับแรงดันมากกว่า 30 เท่าของแรงดันอากาศบนผิวโลก พวกเขาทำงานในอุณหภูมิเพียง 4 องศา และอยู่ในความมืดสนิทตลอดเวลา เพียงความผิดพลาดเล็กน้อย ท่ออากาศอุดตัน สายเคเบิลพันตัว หรือซากเรือขยับ อาจหมายถึงชีวิตที่สูญสิ้นในพริบตา เมื่อเรือถูกยกขึ้นถึงผิวน้ำ มันจะถูกลากเข้าฝั่งไปยังท่าเรือเพื่อแยกชิ้นส่วน วิศวกรจะตรวจสอบว่าโครงสร้างใดสามารถรีไซเคิลได้ และส่วนใดที่ต้องทำลาย เพราะมีสารพิษตกค้าง น้ำทะเลรอบบริเวณจะถูกตรวจสอบซ้ำ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีการรั่วไหลของสารเคมี บางครั้งการกู้เรือเพียงลำเดียวใช้เวลาเกือบ 5 ปีเต็ม ตั้งแต่เริ่มวางแผนจนถึงขั้นตอนสุดท้าย แม้เทคโนโลยีของเราจะล้ำหน้าเพียงใด แต่ทุกครั้งที่มนุษย์กู้เรือจากก้นทะเล เรายังต้องอาศัยความกล้าหาญและหัวใจของนักดำน้ำที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อฟื้นคืนสิ่งที่มหาสมุทรได้กลืนกินไป เพราะในท้ายที่สุด มหาสมุทรคือสถานที่ที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดบนโลก และมนุษย์เราเป็นเพียงแขกตัวเล็กๆ ที่ได้รับอนุญาตให้กลับขึ้นมาได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น อย่าลืมกดติดตามช่องนี้เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา